เมื่ออยากกินโดนัทก็จัดซะเลยจ้า ซึ่งทำง่ายมาก สูตรนี้เป็นสูตรไม่มีแป้ง เรียกว่า paleo ค่ะ และเป็น Food Combination ด้วยนะคะ ซึ่ง paleo เนี่ยจะเน้นไร้สารเคมี แล้วก็แป้งต่ำค่ะ ส่วนผสมไข่ free range 2 ฟอง แป้งอัลมอนด์ 1 ถ้วย น้ำตาลมะพร้าว 3 ช้อนโต๊ะ ซึ่งเป็นน้ำตาลที่ค่าดัชนีน้ำตาลต่ำค่ะ ผงฟู1/4ช้อนชา ผสมให้เข้ากัน ใส่ผักผำค่ะ ผสมให้เข้ากันและใส่เครื่องทำโดนัทเลย แป๊บเดียวพอไฟดับก็เสร็จแล้วค่ะ ชงนมทองซึ่งไร้แป้งเช่นกันค่ะ ส่วนผสม MCT oil ขมิ้น และสมุนไพรต่างๆ เติมผงฟอกเลือดไปอีก ก็สมดุลน้ำตาลนะคะ มีคนที่ดื่มสูตรนี้ต่อเนื่องนะคะ 2 สัปดาห์จากคนไม่มีเหงื่อ มีเหงื่อ ร่างกายสมดุลมากขึ้นเลยค่ะ ว่าแล้วก็มาลองทานกันเลยดีกว่า อร่อยเข้ากันดีมากๆเลยค่ะ ไปลองทำดูนะคะ ใครสนใจเรียน Food Combination Cooking Class หรือ Detox Workshop ตารางออกแล้วนะ รีบจองเลย ถ้าจอง 2 คลาสได้ส่วนลดด้วยนะคะ